สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กนะคะ เมนูของป้าเล็กวันนี้นะคะ ช่วงนี้ <coughs> ก็จะเป็นช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กนะคะ ก็เมนูของป้าเล็กก็จะเป็นลาบหมูสามชั้นค่ะ นี่นะคะ หมูสามชั้นสับเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แกงจืดผักหวานค่ะ อันนี้จะเป็นผักหวานของเรานะคะ กับหมูเด้งนะคะ หมูเด้งซื้อสำเร็จรูปค่ะ ผักสดนะคะสำหรับทำลาบ พริกมะนาวหอมแดงค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเนาะลาบก็จะมีมะนาวกับน้ำปลานะคะ แล้วก็ข้าวคั่ว โอ้โห อึ๊บ โอ้แม่ โครงคงเคงสวัสดีหนึ่งท่านค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งน้ำสำหรับทำแกงจืดก่อนนะคะ ในระหว่างนี้เราก็จะทำลาบไปด้วย ใช้กระทะนะคะ เพื่อนๆจะได้มองเห็นใส่น้ำเปล่านะคะ เมนูวันนี้ก็ลาบหมูสามชั้นกับแกงจืดผักหวานค่ะ มาทำกับข้าวด้วยกันนะคะ สะระแหน่นี่ปลูกไว้อยู่ข้างบ้านนะคะ ใส่กระถางแล้วก็ห้อยนะคะ ถ้าเราปลูกกับพื้นดินไม่ได้กินค่ะ ไม่รู้ตัวอะไรขโมยกินหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแกงจืดนะคะ แกงจืดผักหวาน เดี๋ยวส่องให้เห็นก่อน เดี๋ยวต้มน้ำไว้ก่อนเนาะ ให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ในระหว่างนี้เราก็จะมาเตรียมทำลาบค่ะ เดี๋ยวหั่น หอมก่อนนะคะ หอมแดงค่ะ จะชอบหั่นชิ้นหนาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าชอบกินหอมค่ะ เมนูลาบหมูสามชั้นนะคะ แนะนำเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำแล้วอร่อยมาก แต่วันนี้ไม่มีตับแล้วก็ไส้เนาะ ถ้ามีตับแล้วก็ไส้นะคะ จะอร่อยมากๆ หมูสามชั้นนะคะ เพื่อนๆเอามาสับ ก่อนที่เราจะเอามาสับนะคะ เราก็จะแช่ไว้อยู่ในช่องฟิตให้เขาแบบแข็งนิดๆนะคะ เราล้างทำความสะอาดแล้วไปใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ให้เขาแข็งแบบนิดๆนะคะ แล้วเราเอามาหั่นแล้วก็สับมันจะสับง่ายแล้วก็หั่นง่ายนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องใส่หนังหมูนะคะ เมนูลาบหมูสามชั้น เพราะว่า หมูสามชั้นเขามีหนังอยู่แล้วค่ะ แต่ต้องเพิ่มไส้กับตับนะคะ เพิ่มความอร่อยเนาะ ไม่มีก็ไม่ใส่ค่ะ เพราะไม่ได้ไปตลาดนะคะ ซื้อกับรถ พริกสดนะคะ สีเขียว สีเขียวนี่เขาจะเพิ่มความหอมเนาะ จะเผ็ดน้อยนะคะสำหรับพริกสีเขียว หั่นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ จะได้เคี้ยว ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่แค่เพิ่มสีสันก็ได้ แล้วก็พริกสีแดงเขาก็จะเพิ่มความเผ็ดเนาะ พริกหั่นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาหั่นต้นหอมค่ะ ผักชีนะคะ อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าผักชีนี่นะคะ รากผักชีเราก็ตัดนะคะ แล้วก็ตำนะคะ เป็นสามเกลอใส่ช่องฟิตไว้นะคะ เวลาเราจะทำอาหารเราก็สามารถนำเอาออกมาใช้ได้เลยค่ะสำหรับสามเกลอที่ใส่ช่องฟิตนะคะ ป้าเล็กก็จะใช้วิธีทำแบบนั้นค่ะ เวลาถ้ามีรากผักชีเยอะๆนะคะ วันนี้ไม่มีผักชีฝรั่ง ก็ไม่เป็นไรค่ะ มีแค่ไหนเราก็ใส่แค่นั้นนะคะ อร่อยเหมือนเดิม มะนาวค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ สวัสดี6ท่านค่ะ สวัสดีค่ะพี่เดือน วันนี้ทำลาบหมูสามชั้นนะคะ สวัสดีค่ะป้าควร ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ น้ำเปล่านะคะ ใส่ไปนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ โอ้เยอะไปนะคะเนี่ยหมูสามชั้นค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องรอให้หม้อร้อน ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ถ้าเรารอให้เขาหม้อร้อนนะคะ เดี๋ยวหมูเราจะติดหม้อเนาะ ขอบคุณนะคะ หนูจะไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ เพราะว่า มันอยู่โทรศัพท์มันอยู่หน้าเตา ก็จะประมาณนี้นะคะ หมูสามชั้นค่ะ เวลาเรากินนะคะ มันจะคนละรสชาติกับหมูธรรมดานะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองเนาะก็ลองได้นะคะลาบหมูสามชั้น ไม่ต้องสับให้เขาละเอียดมากนะคะ เอาพอประมาณ ทางนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวขอลงหมูก่อน อันนี้จะเป็นแกงจืดผักหวานนะคะ ใส่หมูเด้งลงไปก่อนค่ะ หมูเด้งก็ซื้อนะคะ ไม่ได้ทำเองเนาะ เลื่อนมาใกล้ๆจะได้มองเห็นนะคะ แกงจืดผักหวานจะไม่ได้ใส่สามเกลือนะคะ เพราะว่าอยากได้กลิ่นแล้วก็รสชาติของผักหวานค่ะ ถ้าใส่สามเกลือเดี๋ยวมันจะไปกลบกลิ่นผักหวานนะคะ หรือใครชอบก็ใส่ก็ได้ ปรุงรสนะคะ เกลือค่ะ ซอสหอยนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ เดือดแล้วนะคะ ชิมรสชาติก่อนนะคะ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะนิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักหวานเลยค่ะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แกงจืดผักหวานนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะแนะนำเลยค่ะ อร่อยค่ะ หรือว่าจะทำผักหวานผัดไข่ก็ได้นะคะพี่เดือนบ้านพี่เดือนผักหวานเยอะๆลองทำนะคะพี่อร่อยดีค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะแกงจืดผักหวาน นี่นะคะ หน้าตาให้ชมใกล้ๆเนาะเห็นไหมเนาะ เห็นแล้วค่ะนี่นะคะ หน้าตาของแกงจืดผักหวานนะคะ เสร็จเรียบร้อย มันเป็นกล้องหน้าแล้วกล้องมันก้มแล้วก็เลยจะไม่ค่อยเห็นนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ มาต่อกันด้วยทำลาบค่ะ แกงจืดผักหวานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ก็ลาบ หมูนะคะที่เรารวนไว้เมื่อกี้ เราก็จะบีบมะนาวลงไปค่ะ ป้าเล็กกินเปรี้ยวเผ็ดเค็มนะคะ เห็นใส่มะนาวก็อย่าตกใจ พริกป่นนะคะ1ช้อน ช้อน พริกซอยต้นหอมนะคะ แล้วก็หอมแดง ขอบคุณนะคะ ใครเนาะเดี๋ยวนะคะ ป้าแว่นสวัสดีค่ะป้าแว่นขอบคุณนะคะ น้องพิมพ์ขอบคุณค่ะ ลาบนะคะลาบเริ่มหอมแล้วค่ะ ข้าวคั่วนะคะใส่อันดับสุดท้าย1ช้อน แถมอีกหน่อย แล้วก็ ผักชี ร้อนมากค่ะ ตอนนี้เหมือนอยู่ในเตาอบเลย ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆ แสงไม่ได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลาบหมูเดี๋ยวชิมก่อน ทำกับข้าวถ้าไม่ชิมไม่มีความมั่นใจค่ะ ไม่มีใครบอกเลย ลืมใส่น้ำปลานะคะ งานเข้าเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ6 ล้านดวงใจ ขอบคุณสำหรับทุก ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ก็ อาจจะพูดผิดพูดถูกเอ้ยพูดถูกหยิบผิดหยิบถูกนะคะ เพราะว่า ก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีในการไลฟ์สด ชิมจนอิ่ม รสชาตินี่ก็ ชอบใครชอบมันเลยนะคะ แต่ว่า หมูสามชั้นนี่แนะนำเลยอร่อยจริง ใครไม่เคยทำลองเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ รสชาติที่ต้องการ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลาบหมูสามชั้น แสงไม่ได้เลย ย้อนแสงจะมองไม่เห็นนะคะ เวียนหัวนิดหน่อยนะคะ ย้ายไปย้ายมา ครัวแคบอะค่ะ เพิ่มความสวยงาม สะระแหน่ค่ะ น่ากินไหมคะ ลาบหมูสามชั้น ผักก็จะมีแตงนะคะ แล้วก็ กระเจี๊ยบ ถั่วนะคะ ที่เป็นผักในวันนี้ เสียงรถมาขายปลา สองเมนูของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น ลาบหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็ แกงจืดผักหวานค่ะ สำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เมนูของเราเดี๋ยวขอดูคอมเมนต์นิดนึงนะคะ ใช่ น้องพิมพ์แซ่บค่ะ ขอบคุณนะคะป้าควร ทำไงเราจะถ่ายรูป แคป ไม่ได้ จะแคปคอมเมนต์ไม่ได้ พี่เดือนป้าควร เดือนเพ็ญชาแนลนะคะ แล้วก็ฟ้าพิมพ์กินแซ่บป้าควรคนรักเกษตรนะคะ สวัสดีทั้ง10ท่านค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา ให้กำลังใจนะคะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นลาบหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็แกงจืดผักหวานค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้ง2เมนูแล้วนะคะ แล้วก็แถมเมนูและความสดชื่นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ น้ำอัญชันมะนาวนะคะ พี่ลุนีสวัสดีค่ะ หนูกำลังจะลงพอดีเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห วันนี้ใช้เวลาเยอะนะคะเนี่ย17นาที ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ น้องพิมพ์ป้าเล็กฝากแคปได้ไหมคะ ว่ามีใครเข้ามาบ้าง พี่หมิวสวัสดีค่ะ หนูกำลังจะลงขอบคุณนะคะ ขอบคุณ13ล้านดวงใจค่ะ ที่เข้ามา ให้กำลังใจในวันนี้นะคะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นลาบหมูสามชั้นกับแกงจืดผักหวานนะคะแซ่บๆเลยค่ะ ดูวิธีทำได้นะคะ ใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นเหมือน เด็กเด็กน้อยหัดใหม่กำลังแยกครอบครัวก็จะทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นเนาะสำหรับพวกพี่ๆก็ทำเป็นอยู่แล้ว แต่เมนูหมูสามชั้นบางคนอาจจะยังไม่เคยกินนะคะ เราซื้อหมูเราก็เลือกที่มันมี ชั้นไขมันน้อยๆนะคะ เอามาสับ อร่อยค่ะ แนะนำเลย อร่อยจริง สวัสดี 16 ท่านนะคะ เมนูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลาบหมูสามชั้นกับแกงจืดผักหวานนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่เนาะอาจจะยังไม่เห็นนะคะ นี่นะคะ แกงจืดผักหวาน วันนี้แกงใส่กระทะจะได้มองเห็นชัดๆ อร่อยนะคะ แกงง่ายมากนะคะสำหรับแกงจืดผักหวาน ใช้เวลาทำนะคะ ไม่ถึง 10 นาทีเนาะแป๊บเดียวค่ะ ก็จะใช้อยู่ที่ลาบหมูนี่นะคะ เลยทำให้ใช้เวลานานหน่อย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ น้องพิมพ์ป้าเล็กฝากแคปด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ ไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ
ก็คือสุดตัว